จะรกไปหรือเปล่าครับสำหรับพื้นที่รอบบ้าน บ้านหลังนี้ตั้งแต่ปีน้ำท่วมเจ้าของบ้านยังไม่เคยเข้ามาอยู่เลยครับ พื้นที่รอบบ้านมีวัชพืชขึ้นค่อนข้างหนาและรกทึบครับ ขณะที่รื้อถอนก็ได้พบไข่งูเห่าที่กำลังจะฟักตัวครับ ซึ่งมีจำนวนหลายฟองเลยทีเดียวครับ ทีมช่างก็ต้องระมัดระวังในการรื้อด้วยครับ พื้นบริเวณรอบๆบ้านนะครับก็จะเกิดการทรุดตัวทำให้พื้นเป็นโพรงครับ ทางร้านก็ทำการปิดโพรงกั้นดินสไลด์ให้ด้วยครับ เพื่อป้องกันงูเข้ามาวางไข่ และทำการปรับระดับพื้นด้วยหินเกล็ดสำหรับหินเกล็ดนั้นก็มีข้อดีนะครับ เรื่องการระบายน้ำเรื่องการยุบตัวก็ยุบตัวน้อยกว่าทรายค่อนข้างเยอะเลยครับหลังนี้เจ้าของบ้านก็เลือกใช้เป็นแผ่นรุ่นปารีสนะครับของยี่ห้อ SCG ปูรอบบ้านเลยนะครับและปูลงรถด้วย ส่วนหน้าบ้านจะทำกรอบดำนะครับเพื่อแบ่งโซนและเป็นเส้นนำสายตาด้วยครับส่วนพื้นที่รอบๆบ้านก็ใช้เป็นแผ่นปารีสสีเทาครับเพื่อสะดวกต่อการดูแลนะครับไม่ต้องมากวาดและถูบ่อย พอปูพื้นเสร็จแล้วก็จำกันไม่ได้เลยนะครับว่าพื้นสภาพเดิมเป็นอย่างไร หลังนี้ก็ใช้เวลาทำทั้งหมด 6 วันเลยนะครับรวมทั้งงานปูลงรถด้วย ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox หรือโทรสอบถามกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ